ลานนิทรรศการนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเผยแพร่เกียรติคุณผลงาน และคุณงามความดีนานับประการของศาสตราจารย์ดอกเตอร์ป๋วย อึ้งภากรณ์ หรือที่เรียกกันติดปากว่าอาจารย์ป๋วย ปูชนียบุคคลของประเทศไทยท่านหนึ่งครับ ซึ่งมีผลงานให้ได้เรียนรู้ในปัจจุบันมากมาย จากการดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งท่านก็ได้ดำเนินนโยบายทางการเงินของประเทศมุ่งสร้างความเจริญ ความเชื่อมั่นเชื่อถือให้เกิดขึ้นกับธนาคารของประเทศไทยนอกเหนือจากนี้ก็เป็นการขยายกิจการธนาคารพาณิชย์ให้เจริญรุดหน้าอย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งดูแลสังคมและชาวชนบทให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในขณะเดียวกันท่านยังได้ดำรงตำแหน่งเป็นคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ สร้างบุคลากรด้านเศรษฐศาสตร์เพื่อช่วยขับเคลื่อนงานด้านเศรษฐกิจให้เกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยเป็นจำนวนมากครับ
เป็นการที่ รักษาเกียรติประวัติคนดี ให้คนรุ่นหลังได้อ่านนะเราไม่เราไม่เราไม่ได้ป่าวประกาศอะไร ใครใครสนใจก็อ่านเองก็จะซึมกันไปเอง
ท่านเป็นแบบอย่างด้าน
เป็นแบบอย่างของคนที่ ตั้งใจทำงานเพื่อประเทศชาติโดยแท้จริง เป็นแบบอย่างของคนที่ ซื่อสัตย์เป็นแบบอย่างของคนที่ ฉลาด อดทน ทำอะไร ทำให้สำเร็จ ทำอะไรคิดถึงผลสำเร็จไม่ใช่ทำแค่เป็นนักทฤษฎีเท่านั้นเองแล้วก็เป็นแบบอย่างของ ของ ครูอาจารย์ ที่สอนเด็กเวลาสอนเด็กตั้งใจสอนเด็กคลุกคลีกับเด็กจริงๆจังๆ
ท่านหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรยังกล่าวถึงปณิธานของอาจารย์ป๋วยกับคำง่ายๆสามด้านครับ ซึ่งนับได้ว่าเป็น keyword ที่สำคัญ และเป็นพื้นฐานให้กับทุกคนดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขครับ นั่นคือความจริง ความงาม และความดี ซึ่งได้สร้างคุณค่าในทุกคนครับ ทั้งนี้ตัวตนและผลงานของท่านไม่ได้ปรากฏเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น แต่องค์กรของโลกอย่างยูเนสโกก็ยังยกย่องให้ท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลก ในฐานะผู้ที่มีผลงานโดดเด่นด้านการศึกษาสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ด้วยครับ